สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel StillPlay นะครับ และในวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม RO Eternal Love กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรม part ของ e v a g e l i o n ครับผม โดยเมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงกิจกรรมตรุษจีนกันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ และก็ได้บอกในคลิปแล้วด้วยว่า e v a g e l i o n เนี่ยจะทำมาเป็นภาคต่อนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมได้เลยครับ โดยมาเริ่มต้นกันที่กิจกรรมแรกก่อนเลยนะครับ คือการมาถึงของเหล่าอีวานะครับผม โดยในกิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถรับได้ที่คิคุจากกลางเมืองพรนั่นเองนะครับ หลังจากที่เรารับภารกิจจากคิคุมาแล้วนะครับ ให้เราไปทำภารกิจตามปกตินะครับผม และหลังจากที่เราสำเร็จภารกิจแล้วเนี่ยเราจะได้เป็น EVA Unit Pilot License ทั้ง 2 ประเภทนะครับ อย่างละ 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ โดยหลังจากนั้นนะครับ หากเราทำภารกิจครบทั้งหมดในวันสุดท้ายเนี่ยก็จะได้รับ Unit 05 Helmet Drawing นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าภารกิจวันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่นะครับ หรือจะเป็นภารกิจต่อเนื่อง 7 วันอย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับผม อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผม โดยในกิจกรรมนี้นะครับจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 31 มกราคมจนไปถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ในเฟสแรกนะครับผม ส่วนในเฟสที่2นะครับจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 10 กุมภาพันธ์จนไปถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมต่อกรกับเหล่าเทวทูตในโตเกียว 3 นั่นเองนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยหลายๆคนคงจะได้เล่นไปในเมื่อวานนี้แล้วนะครับผม ซึ่งหากเราอยากได้ไอเทมเยอะๆเนี่ยเราควรทำเวลาได้ตามที่มันกำหนดนะครับผม ยิ่งทำเวลาได้ดีเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้ของดีเท่านั้นนะครับผม ซึ่งระยะเวลาที่น้อยที่สุดที่จะได้ของดีนะครับ นั่นคือ 180 วินาทีหรือประมาณ 3 นาทีนั่นเองนะครับ โดยหลังจากที่เราสำเร็จภารกิจเนี่ยเราจะได้เป็น Deluxe Nerf Battle Chest จำนวน 5 อันนะครับผม ซึ่งหากเราเปิดออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้เป็น Nerf Emblem อย่างละ 50 อันนะครับผม และหลังจากนั้นนะครับเราสามารถกดรับกระเป๋าพิเศษได้ตรงที่ NPC นะครับผม ซึ่งจะมีหัวข้อแลกรางวัลอยู่นะครับ เราจะได้เป็นกระเป๋าพิเศษที่เปิดออกมาแล้ว เราจะได้เป็นเหรียญ Nerf Emblem จำนวน 600 ถึง 800 อันเลยล่ะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรม EVA Limited Premium นะครับผม โดยเราสามารถซื้อ EVA Limited Premium ได้ใน Go Coin Shop นะครับผม ซึ่งจะมีราคาอยู่ที่ 128 เหรียญแมวนะครับผม หลังจากที่เราเปิดใช้งานเนี่ย เราจะได้รับ Nerf Emblem 100 อัน หอยเชลล์ที่เอาไว้แลกอาหารสัตว์เลี้ยงอีก 500 อัน และ The Fourth Angel Pet Egg 1 อันนะครับผม หรือสัตว์เลี้ยงที่หลายๆ คนเอามาแคปโชว์กันในกลุ่มนั่นแหละครับ กิจกรรมต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมประมูล Evangelion Unit 01 รุ่น Limited นะครับผม ซึ่งจะเปิดประมูล costume อันนี้นะครับในวันที่ 15 กุมภานะครับผม เมื่อสวมใส่ชุดนี้นะครับจะได้ปลดล็อก skill พิเศษคือ Speeding Up นะครับผม และสามารถปลดล็อกความสำเร็จ EVA 01 Test Type ได้อีกด้วยนะครับผม ต่อไปก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายกันแล้วนะครับ คือกิจกรรมตู้กาชาเกลือกลางพรนั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือตู้กาชากลางพรที่ลงชุดอีวาเกเลียนเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ และในตู้ยังบอกอีกด้วยว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์การตกอีกคูณ 10 นั่นเองนะครับ ซึ่งคูณ 10 ของมันเนี่ยก็ 2% ครับผม ซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองกดเนี่ยก็ลองได้แต่พอประมาณดูเงินในกระเป๋ากันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลำบากเอานะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสรุปกิจกรรมอีวาเกเลียนประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยประการใดเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แต่ก่อนถามฝากเพื่อนๆฟังอธิบายกันดีๆก่อนแล้วค่อยถามด้วยนะครับ ฟังระยะเวลากิจกรรมดีๆด้วย คือบางกิจกรรมยังไม่มา แต่มีข่าวมาก่อนผมเลยเอามาแจ้งให้ทราบนะครับผม และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง StillPlay ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ